ทีมลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับ พวกเขาอาจจะเปิดฉากมาได้ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลแน่นอนครับ สิ่งที่จะทำกับทีมลิเวอร์พูลก็คือให้กำลังใจพวกเขา เพราะว่าไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์เราจะเดินไปด้วยกันเหมือนเพลง You Never Walk Alone นั่นเองครับ
Music Stand Podcast เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา เล่าเรื่องโดย บ๋อมสุวาทิน วัฒนวิทูกูล
สวัสดีครับ ผมบ๋อมสุวาทิน และนี่คือรายการ Music Stand เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา ช่วงนี้แฟนๆของลิเวอร์พูลก็อาจจะเวลาดูฟุตบอลเนี่ยก็คงจะไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตั้งแต่ต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ผลงานในสนามของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลก็อาจจะค่อนข้างจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ชนะคู่แข่งก็ยาก แล้วก็บทจะเสียแต้มก็ยังแพ้ให้กับคู่แข่งแบบไม่ค่อยคาดฝันด้วย ไหนจะมีเรื่องนักเตะบาดเจ็บอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลแล้วก็เชียร์พวกเขามานานพอเนี่ย นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยนะฮะ แฟนๆลิเวอร์พูลล้วนแล้วแต่ผ่านความรู้สึกแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนครับ แต่ถึงอย่างนั้นแฟนลิเวอร์พูลตัวจริงเนี่ยก็ทุกคนก็เลือกที่จะให้กำลังใจแล้วก็ยืนเคียงข้างกับทีมแน่นอนนะฮะ เหมือนอย่างเพลง You Never Walk Alone นี่คือเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงชาติประจำสโมสรของสาวก เดอะ ค็อป ทุกคนทั่วโลกนะครับ ร้องตามกันได้แล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งไม่ว่าจะสุขจะทุกข์หรือล้มเหลว คุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเพราะว่าเราจะเดินไปด้วยกัน หลายคนอาจจะเข้าใจว่า You Never Walk Alone เนี่ยเป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเพื่อสโมสรฟุตบอลอย่างลิเวอร์พูลโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจ แล้วก็ยังเป็นเพลงที่ทีมฟุตบอลหลายๆทีมเนี่ยนำไปใช้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ
Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone.
ถ้าหากมาเล่าถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้นะครับก็คงต้องย้อนกันไปถึงช่วงทศวรรษ สี่สิบ กันเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของเพลง You Never Walk Alone เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อริชาร์ด โรเจอร์สกับออสการ์ แฮมเมอร์สไตน์ the Second สองนักประพันธ์เพลงละครบรอดเวย์ระดับตำนานชาวอเมริกันนะครับที่ทำงานร่วมกันในนาม Rodgers and Hammerstein มีผลงานการประพันธ์เพลงในวงการละครเวทีมิวสิควลมากมายครับโดยเฉพาะ The Sound of Music นะครับก็เป็นละครมิวสิควลระดับตำนานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นะครับแล้วก็โด่งดังเป็นอันมากเป็นภาพยนตร์ระดับออสการ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยนางเอกอย่างจูเลีย แอนดรูแล้วก็มีภาพในตำนานนะครับก็คือตอนที่เธอเต้นอยู่กลางทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แล้วก็ถูกแคปไปเป็นมีมมากมายนะฮะอย่างที่คนไทยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอีกหนึ่งผลงานเอกของพวกเขาในการทำเพลงประกอบละครเวทีก็คือเรื่อง Carousel นะฮะละครเวทีสไตล์มิวสิควลชื่อดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยที่เรื่องนี้เนี่ยมีการใช้เพลงประกอบละครอยู่มากมายและหนึ่งในนั้นก็คือเพลง You Never Walk Alone ของ Rodgers and Hammerstein ซึ่งเป็นเพลงที่ถูกใช้ในฉากที่ตัวละครอย่างจูลี่สูญเสียสามีของเธอในฉากนี้นะครับเนตตี้ซึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวละครก็เดินเข้ามาหาจูลี่แล้วก็ร้องเพลง You Never Walk Alone ในแบบ Classical Opera เพื่อปลอบใจเพื่อนรักที่สูญเสียสามีก่อนที่จะนำมาร้องอีกครั้งหนึ่งในฉากที่ลูกสาวของจูลี่สำเร็จการศึกษาในตอนท้ายเรื่องนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ในทั้งบริบทที่ให้กำลังใจทั้งแง่บวกและแง่ลบเลยทีเดียวเพลง You Never Walk Alone มีเนื้อหาสำคัญอยู่ที่การให้กำลังใจแก่เพื่อนมนุษย์ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์หรือผิดหวังเราจะเดินเคียงข้างกันไม่ปล่อยให้คุณต้องเผชิญกับโลกอันโหดร้ายเพียงลำพังด้วยเนื้อหาที่กินใจแบบนี้นะครับ You Never Walk Alone ก็เลยกลายเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังไปไม่น้อยไปกว่าตัวละครของ Carousel เองเลยครับและนอกจากที่ละครก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นตำนานครับเพลง You Never Walk Alone ก็กลายเป็นเพลงฮิตตามไปด้วยเมื่อวางจำหน่ายอัลบั้มเพลงประกอบละคร Carousel ที่อังกฤษนะครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเพลงฮิตที่ชาวอังกฤษก็ร้องตามกันได้แล้วก็หลายๆศิลปินเนี่ยก็หยิบไป cover ในเวอร์ชันของตัวเองแต่ในบรรดาหลายๆเวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชันที่โด่งดังที่สุดก็น่าจะเป็นฝีมือการ cover ของ Gerry and the Pacemakers นะครับเป็นวงดนตรีป๊อปมาจากเมืองลิเวอร์พูลพวกเขาเนี่ยเป็นวงดนตรีที่ถือกำเนิดในช่วงยุคทศวรรษ หกสิบ นะครับก็ช่วงเวลาไล่เลี่ยกับ The Beatles วงสี่เต่าทองผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการเพลงอังกฤษที่เรียกได้ว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะฮะมาจากลิเวอร์พูลเหมือนกันแถมยังมี Brian Epstein ผู้จัดการวง The Beatles เนี่ยเป็นผู้ดูแลร่วมกันอีกต่างหากในแง่ชื่อเสียงความสำเร็จของ Gerry and the Pacemakers เนี่ยจะว่าไปแล้วใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับ The Beatles ก็คงจะเป็นรองเพราะว่านั่นก็คือหนึ่งในวงดนตรีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์เพลงครับแต่ว่าในประเทศอังกฤษเนี่ย Gerry and the Pacemakers เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีมีเพลงฮิตมากมายนะครับอาทิเช่น How Do You Do It I Like It I'm the One แล้วก็เป็นเพลงที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั้งในบ้านเกิดแล้วก็ต่างประเทศนะครับเสน่ห์ของ Gerry and the Pacemakers เนี่ยนอกจากเป็นเพลงป๊อปที่มีเมโลดี้ติดหูฟังง่ายแล้วเนี่ยเสียงร้องของ Gerry Marsden เนี่ยก็เป็นนักร้องเป็นมือกีตาร์ประจำวงก็มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่คนอังกฤษจำได้เป็นอย่างดีครับยังไงก็ตามเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ Gerry and the Pacemakers ก็เป็นเพลงอื่นไปไม่ได้นอกจาก You Never Walk Alone นะครับที่ Gerry และเพื่อนๆเนี่ยร่วมกันหยิบเพลงจากละครเวที Carousel มา cover ใหม่ในสไตล์ของตัวเองเป็นสไตล์บาโรกป๊อปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เจอรี่เคยฟังเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของละครเวทีนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเขาก็ชอบมากก็เลยมาขออนุญาตริชาร์ดโรเจอร์สแห่ง Rodgers and Hammerstein เนี่ยนำมาทำในแบบเวอร์ชันของตัวเองโดยเวอร์ชันของเขาเนี่ยก็มีเมโลดี้ของเปียโนเป็น background อยู่ข้างหลังตามด้วยเสียงเบสเสียงกลองเสียงร้องของเจอรี่ที่ฟังแล้วอบอุ่นละมุนละไมครับแล้วก็แฝงไปด้วยพลังบวกที่ให้กำลังใจคนฟัง You Never Walk Alone เวอร์ชันนี้นะครับอยู่ในอัลบั้มแรกของ Gerry and the Pacemakers ชื่ออัลบั้มว่า How Do You Like It ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และมันก็เป็นอัลบั้มที่ทำให้ Gerry and the Pacemakers แจ้งเกิดโด่งดังไปทั่วเกาะอังกฤษทำยอดขายติดชาร์ตในอันดับที่สองนะครับในบ้านเกิดแถมเพลง You Never Walk Alone เวอร์ชันของพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นชาร์ตอันดับที่หนึ่งฮิตถึงขั้นที่ว่าชาวเมืองลิเวอร์พูลก็ร้องกันตามได้ทั้งเมืองนะฮะไม่มีใครไม่รู้จักก็เพราะว่า Gerry and the Pacemakers เนี่ยเป็นวงดนตรีท้องถิ่นมาจากลิเวอร์พูลเองเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลย support วง local กันอย่างเต็มที่ครับจนกระทั่งวันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม You Never Walk Alone ก็กลายมาเป็นเพลงประกอบประจำสโมสรลิเวอร์พูลครับเมื่อ Gerry Marsden นักร้องนำของ Gerry and the Pacemakers ได้มีโอกาสเจอกับ Bill Shankly นะฮะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในระหว่างที่เขาพาทีมฝึกซ้อมในช่วง pre-season เจอรี่ได้มอบแผ่นเสียงซิงเกิล You Never Walk Alone ให้กับปรมาจารย์แซงคลีย์ให้ได้ฟังปรากฏว่าแซงคลีย์ชอบมากครับชอบในถึงขนาดที่พูดว่าถ้าเกิดผมทำทีมฟุตบอลให้คุณคุณก็เอาเพลงนี้มาให้พวกเราแล้วกันไม่เพียงเท่านั้นนะครับบรรดานักข่าวที่ไปร่วมทำข่าวทีมลิเวอร์พูลที่ได้ยินว่าปรมาจารย์บิลแซงคลีย์ชอบเพลง You Never Walk Alone มากๆแถมยังตรงกับคติพจน์ประจำสโมสรอยู่แล้วด้วยทำให้นักข่าวก็ต่างพากันนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่บนหนังสือพิมพ์แล้วก็บอกว่า You Never Walk Alone จะเป็นเพลงประจำสโมสรซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหรือ The Kop เนี่ยตัดสินใจร่วมกันร้องเพลงนี้ในสนามเพื่อปลุกใจทีมรักของพวกเขามาตั้งแต่ช่วงยุค หกสิบ แล้วก็ยังทำมาจนถึงปัจจุบันนี้เจอรี่มาสเตนเนี่ยเคยเล่าเรื่องนี้ว่าตอนที่เขาเดินทางไปชมเกมที่แอนฟิลด์ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามจะมีการเปิดเพลง You Never Walk Alone ของเขาก่อนเริ่มเกมอยู่เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งเพลงนี้เนี่ยเคยถูกถอดออกไปจาก playlist ของสโมสรนะครับแล้วแน่นอนครับ The Kop ก็เรียกได้ว่ามีการต่อว่านะฮะว่าเพลง You Never Walk Alone มันหายไปไหนเอากลับมาเดี๋ยวนี้ซึ่งนั่นทำให้เขาประทับใจมากแล้วหลังจากนั้น You Never Walk Alone ก็กลับมาอยู่ใน playlist ของทีมแล้วก็ไม่เคยหลุดออกไปไหนอีกเลยนะครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามีการบันทึกว่าเพลง You Never Walk Alone version Gerry and the Pacemakers ถูก Bill Shankly นำมาเป็นเพลงเปิดตัวตอนที่เขาไปให้สัมภาษณ์วิทยุ บี บี ซี นะครับและหลังจากนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ตอบรับความชอบของ Shankly ด้วยการนำเพลงนี้ไปร้องในสนามแบบเห็นกันไปทั่วโลกเลยครับและมันเป็นการถูกนำไปร้องในเกม เอฟ เอ ครับรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับ Leeds United เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ก่อนที่เกมจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือลีดส์ยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เหตุการณ์นั้นทำให้วัฒนธรรมการร้องเพลง You Never Walk Alone ของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเพลง You Never Walk Alone ก็เลยกลายมาเป็นเพลงประจำสโมสร เป็นเพลงชาติของแฟนบอลลิเวอร์พูลพันธุ์แท้ที่ทุกคนต้องร้องตามได้ ประหนึ่งเป็นเพลงภาคบังคับที่แฟนบอลทุกคนควรรู้นะครับ ขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่เพลงที่ถูกเปิดหรือว่าถูกร้องเฉพาะตอนที่ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลเพียงอย่างเดียวครับ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชาวเมืองลิเวอร์พูลแล้วก็ยังเป็นเพลงที่มีคุณค่าในการให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจผู้อื่นในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ หรือว่าการเรียกร้องความยุติธรรม มีหลายเหตุการณ์ที่เพลง You Never Walk Alone ได้สร้างเรื่องราวน่าจดจำนะครับ อย่างเช่นเหตุโศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศ ระหว่างคู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ Nottingham Forest ในสนามฮิลส์โบโรของ Sheffield Wednesday ที่เตะกันในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แฟนบอลลิเวอร์พูลเสียชีวิตถึง เก้าสิบหก คนจากการที่ปล่อยให้แฟนบอลเข้ามาดูเกมในสนามอย่างแออัดจนขาดอากาศหายใจแล้วก็ถูกเบียดเสียดนะฮะก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการอัปเดตยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น เก้าสิบเจ็ด คนอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เหตุการณ์นั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลในช่วงนั้นนะครับถูกสื่อแล้วก็นักการเมืองบางส่วนมองว่าเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษมายาวนานหลายสิบปี บรรดาญาติของแฟนบอลผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวต่างออกมาเรียกร้องขอความยุติธรรมแก่คนในครอบครัวของพวกเขา ซึ่งในที่สุดในปี สองพันสิบสี่ มีการตัดสินว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ แต่ว่ามันเป็นความประมาทของทีมรักษาความปลอดภัยในสนาม แล้วก็เมื่อชาวลิเวอร์พูลเนี่ยได้ล้างมลทินของตัวเองได้สำเร็จนะครับ พวกเขาจึงร่วมกันร้องเพลง You Never Walk Alone ให้แก่ตนเองและผู้เสียชีวิต ซึ่งต่างก็เป็นคนในครอบครัวของพวกเขา รวมถึงทางสโมสรของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้จัดพิธีร่วมรำลึกถึงผู้เสียชีวิต เก้าสิบเจ็ด คนในทุกปี เพื่อเป็นการแสดงออกว่าพวกเขาไม่เคยลืมแฟนบอลทุกชีวิตที่จากไปในวันนั้นเลย หรือว่าอีกเหตุการณ์นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ตอนที่เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า อย่างหนักในสหราชอาณาจักร จนถึงขั้นต้องประกาศล็อกดาวน์แล้วก็หยุดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด บรรดาแพทย์แล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อที่มียอดพุ่งสูงในทุกวัน ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังร้องเพลง You Never Walk Alone ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อบอกว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน และเมื่อเจอร์เกนคล็อปกุนซือปัจจุบันของหงส์แดงได้รู้เรื่องนี้เข้าเขาก็รู้สึกประทับใจมากถึงขั้นเสียน้ำตาแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมแพทย์ทุกคนที่ทุ่มเทเพื่อทุกชีวิตในอังกฤษนะครับ หรือช่วงเวลาที่คริสเตียโนโรนัลโดสุดยอดกองหน้าซูเปอร์สตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศข่าวว่าเขาได้สูญเสียลูกชาย ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกฝาแฝดที่เกิดจากเขาแล้วก็จอร์จีน่าภรรยานะครับ ซึ่งเสียชีวิตระหว่างการทำคลอดเมื่อเดือนเมษายนปี สองพัน พันยี่สิบสอง ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาเยือนแอนฟิลด์แม้จะรับรู้ว่านักเตะคนนี้เป็นนักฟุตบอลของทีมคู่แข่งนะครับแต่สาวกลิเวอร์พูลก็ต่างร่วมกันร้องเพลง You Never Walk Alone ให้กำลังใจแก่คริสเตียโนโรนัลโดที่สูญเสียลูกชายรวมถึงปรบมือให้กำลังใจเขาตอนที่เกมเดินทางมาถึงนาทีที่เจ็ดของครึ่งแรกนะครับส่วนเกมนั้นโรนัลโดก็ถึงแม้จะไม่มีชื่อลงสนามแต่เขาก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ดีจากแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ร่วมสร้างตำนานให้กับสโมสรและก็เพลง You Never Walk Alone นั่นก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศ UEFA Champions League ในปี สองพันห้า ที่โอลิมปิกสเตเดียมอิสตันบูลประเทศตุรกีคู่ชิงก็เป็นคู่ชิงระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็เอซีมิลานนะครับเกมนั้นมีสาวกลิเวอร์พูลยกพวกกันไปเชียร์เป็นร่วมหลักหมื่นคนเลยนะครับซึ่งครึ่งแรกลิเวอร์พูลถูกนำไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับถ้าเกิดเป็นแฟนบอลทั่วไปที่ไม่ได้มีความรักความผูกพันมากก็คงอาจจะออกจากสนามกลับบ้านไปแล้วหรือว่าคนที่ดูถ่ายทอดสดทางบ้านเนี่ยก็คงจะปิดทีวีนอนกันหมดนะครับเพราะว่าคิดว่าโดนสกอร์ไปขนาดนี้น่าจะแพ้แล้วก็กลับมาได้ยากนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามมีการรายงานข่าวว่าช่วงพักครึ่งนะฮะระหว่างที่นักเตะลิเวอร์พูลเข้าไปในห้องแต่งตัวแฟนบอลก็ต่างส่งเสียงร้องเพลง You Never Walk Alone กันกระหึ่มกึกก้องในสนามโอลิมปิกสเตเดียมซึ่งหลังจากนั้นนะฮะในที่สุดลิเวอร์พูลกลับมาลงสนามครึ่งหลังก็สามารถค่อยๆทำประตูมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาตีเสมอ สามสาม และสุดท้ายยิงจุดโทษชนะไปแบบเหลือเชื่อครับคว้าแชมป์ยุโรปในสมัยที่ห้าไปครองชนิดที่เรียกได้ว่าคนที่ปิดไฟนอนไปในคืนนั้นตื่นมาเห็นผลการแข่งขันในวันรุ่งขึ้นก็คงต้องช็อกกันเป็นแถบๆนะฮะแล้วก็เหตุการณ์นี้ถูกจดจำได้ว่ามันเป็นเกมแห่งปาฏิหาริย์โดยแท้จริงแม้จะถูกจดจำในฐานะเพลงประจำสโมสรลิเวอร์พูลแต่ความจริงแล้ว You Never Walk Alone เป็นเพลงที่สโมสรฟุตบอลทีมอื่นๆก็นำไปใช้เช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเซลติกส์ครับเป็นสโมสรฟุตบอลสุดแกร่งจาก Scottish Premier League ที่สโมสรก็เคยนำเพลงนี้ไปเปิดในสนามให้กับแฟนบอลช่วยกันร้องก่อนเกมโดยช่วงหนึ่งเคยมีการถกเถียงว่าลิเวอร์พูลหรือว่าเซลติกทีมไหนกันแน่ที่เริ่มเอาเพลงนี้ไปใช้ก่อนซึ่งเชื่อกันว่าเซลติกน่าจะนำเพลงนี้ไปร้องภายหลังเกมฟาดแข้งกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในเกม European Cup Winners' Cup รอบรองชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองแห่งบุนเดสลีกาแห่งเยอรมนีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เปิดเพลง You Never Walk Alone ให้กำลังใจนักเตะก่อนลงสนามในบ้านเช่นกันครับแต่เป็นเวอร์ชั่นของ Pearl Harmony นะครับเป็นวงป๊อปร็อกของเยอรมนีที่นำมา cover ใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยเป็นเวอร์ชันที่ออกจะร็อกกว่าต้นฉบับซึ่งตอนแรกเนี่ยแมทเทียส คาร์เนอร์นักร้องนำได้เล่าว่าเขาไม่อยาก cover เพลงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวอร์ชันเดิมมันดีอยู่แล้วแถมมีท่อนร้องที่เสียงค่อนข้างสูงด้วยนะฮะแต่พอทำเสร็จมันกลายเป็นเวอร์ชันที่แฟนบอลดอร์ทมุนด์ชื่นชอบมากแล้วก็นำมาร้องในสนามโดยที่ฝั่งของลิเวอร์พูลก็ยินดีให้นำไปใช้แบบไม่มีปัญหาครับจริงๆมีเรื่องเล่าขำๆนะครับว่าทีแรกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเคยเปิดเพลง You Never Walk Alone เวอร์ชันของ Gerry and the Pacemakers ตามฝั่งลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแฟนบอลของเสือเหลืองเนี่ยกลับชอบเวอร์ชันของ Pearl Harmony มากกว่าครับสุดท้ายพวกเขาก็เลือกที่จะเปิดเวอร์ชันของ Pearl Harmony มาจนถึงปัจจุบันแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกหลายทีมที่นำเพลงนี้ไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Mainz เป็น หนึ่งเก้า แปดหกศูนย์ มิวนิก ทีม เอฟ ซี Twente คลับบรูช เอฟ ซี โตเกียวเป็นต้นครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าคิดถึงเพลง You Never Walk Alone กับทีมไหนมากที่สุดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องตอบว่า ลิเวอร์พูล แน่นอน นับตั้งแต่เพลง You Never Walk Alone เวอร์ชัน Gerry and the Pacemakers ถูกส่งให้กับ Bill Shankly ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงวันนี้เพลง You Never Walk Alone ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลและถูกขับขานขับร้องมานานเกือบ หกสิบ ปีแล้ว ในขณะที่ Gerry Marsden ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่วมกันสร้างลิเวอร์พูลให้เป็นสุดยอดทีมฟุตบอลที่รู้จักไปทั่วโลกนะฮะ ด้วยบทเพลงของเขาและวง Gerry and the Pacemakers ร่วมกัน cover ในเวลานั้น ทุกครั้งที่เขาเดินทางมาถึงแอนฟิลด์ไม่ว่าจะมาชมฟุตบอลหรือว่าจะมาร้องเพลงในสนามเขาก็ได้รับเสียงปรบมือต้อนรับจากทุกชีวิตในลิเวอร์พูลอย่างอบอุ่นเสมือนคนในครอบครัวโยฮันครัฟตำนานลูกหนังผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเคยแสดงความเห็นนะครับหลังจากที่ได้ฟังเพลง You Never Walk Alone ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องกันกระหึ่มกึกก้องในเกมการแข่งขันว่าไม่มีสโมสรฟุตบอลในยุโรปแห่งหนใดที่มีเพลงประจำสโมสรที่มันทรงพลังเหมือน You Never Walk Alone แล้วก็ไม่มีสโมสรใดในโลกที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับแฟนบอลได้ยิ่งใหญ่เท่ากับลิเวอร์พูลการที่ได้เห็นแฟนบอลกว่า สี่หมื่น คนร่วมร้องเพลงนี้ทำให้ตัวเขาถึงกับตัวสั่นแล้วก็ได้รู้ว่าแฟนบอลกลุ่มนี้คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทีมนี้ ปัจจุบันเจอรี่มาสเตนนักร้องนำแห่ง Gerry and the Pacemakers ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจากโลกนี้ไปด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่ส่งผลไปยังบริเวณหัวใจนะครับท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยของทุกชีวิตในเมืองแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลแต่สิ่งหนึ่งที่ยังจะคงอยู่ตลอดไปนั้นก็คือการที่สาวกลิเวอร์พูลทั่วโลกจะร่วมกันขับขานร้องเพลง You Never Walk Alone ของ Gerry เพื่อให้กำลังใจทีมที่รักแล้วก็อยู่เคียงข้างลิเวอร์พูลในทุกเส้นทางไม่ว่าจะสุขสมหวังจะผิดหวังจะเศร้าเสียใจก็ตามและมันก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไปตราบนานเท่านานเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็จะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเพราะเราจะเดินกุมมือและร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันและนี่ก็คือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังเพลง You Never Walk Alone นะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณมีความทรงจำที่ประทับใจหรือว่ามีช็อตไหนที่ประทับใจเกี่ยวกับเพลงนี้บ้างครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เราพูดถึงเพลงประจำสโมสรฟุตบอลเพลงไหนอีกก็สามารถช่วยกันคอมเมนต์กันได้นะฮะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกๆช่องทางของ Main Stand Thailand ด้วยครับแล้วก็กลับมาพบกับรายการ Music Stand Podcast กันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมบอมสุวาทินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
You'll never walk alone.